ก็เตรียมตัวครับ dip ถ่วงน้ำหนักครับก็ทีนี้ผมก็มารู้สาเหตุแล้วนะครับ ว่าแอดมินเขาปวดข้อมือยังไงครับ ก็ไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้ครับ ก็เดี๋ยวก็ครั้งต่อไปนะครับ ถ้าแอดมินเขาจะ dip นะครับ ผมก็บอกแล้วว่าให้ dip ตัวเปล่านะครับ dip ตัวเปล่าแค่พอตึงๆนะครับหรือวิดพื้นก็ได้สัก3-4เซตนะครับ ให้อัดเลือดกับออกซิเจนเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าไปฝึกเซตแรกนะถ่วงน้ำหนักเลยผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวได้รับบาดเจ็บอีกรอบแน่นอนครับ เพราะว่าปวดข้อมือผมก็เลยมาเช็คอ๋อนี่ครับ ก็คือข้อดีนะครับของการมี guideline นะครับ ก็ ผมเค้นผมก็ยังงงนะปวดข้อมือได้ยังผมเค้นทีนี้เค้นจนมารู้ว่าอ๋อแอดมินเขาก็คือใส่เลยไม่ได้ครับ ก็คุณจะต้องนะ ผมแนะนำนะใครที่สามารถ dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้วนะ ก็คือตอนแรกตอนวอร์มนะผมให้วอร์มแค่พอตึงๆ3เซตนะครับ สมมุติว่าคุณได้10เซตหมด10ครั้งหมดแรงคุณก็วอร์มสักประมาณ5ครั้งนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็พัก45วิ1นาที แล้วก็ ไปวอร์มต่อเซตที่2